สวัสดีครับ พบกับช่องบอสวัชรพงษ์ Channel นะครับ ผมบอสวัชรพงษ์นักข่าวอิสระครับผม คลิปนี้นะครับผมจะมาอัปเดตในเรื่องของเงินเยียวยา 5,000 บาทเช่นเคยนะครับ ในส่วนของหัวข้อนี้นะครับจะเป็นหัวข้อใหม่นะครับผมแล้วก็เพิ่งได้รับข้อมูลมานะครับจากการคลังนะครับผมจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปชมคลิปนะครับ ก่อนอื่นนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ โอเค มาเข้าเนื้อหาคลิปกันเลยครับผม ในส่วนของคลิปข่าวนี้นะครับผมจะโยงไปที่หัวข้อการคลังนะครับ แจ้งนะครับว่าจะมีการตรวจสอบข้อมูลผู้ที่ลงทะเบียนทั้งหมด 27 ล้านคนนะครับของการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาทนะครับผมที่ www.เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับ ทางการคลังนะครับ แจ้งว่าจะตรวจแล้วเสร็จนะครับ ภายในวันที่ 19 นะครับผม อันนี้ก็คือในส่วนของประกาศแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะทันหรือเปล่านะครับสำหรับที่หาข้อมูลมานะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทางกระทรวงการคลังนะครับ เผยข้อมูลตรงนี้มานะครับ อาจจะไม่ทัน 100%นะครับ แต่อาจจะช้าไปเลทไปนิดนึง อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คืนนี้นะครับ คืนนี้จะมีผู้ได้รับเงินโอนแน่นอนครับจำนวนหลายแสนรายนะครับผม เพราะว่าวันที่ 20 21 นี้จะมีการโอนทั้งหมด 900,000 รายนะครับผม ยังไงนะครับ ฝากเช็คสถานะเช็คบัญชีนะครับผม แล้วคืนวันที่ 19 นี้นะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงอัปเดตสถานะกันเยอะมากๆเลยนะครับผม ตรวจสอบสถานะตนเองด้วยนะครับ ตรวจสอบตอนกลางคืนไม่ได้นะครับ ต้องตรวจสอบวันเช้าวันที่ 20 นะครับผม ในส่วนของคืนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงสถานะนะครับ แต่ว่าอดใจรอนิดนึงไปตรวจสอบวันที่ 20 นะครับตอนเช้านะครับ แล้วก็ตรวจสอบเรื่องของข้อมูลการโอนเงินด้วยบัญชีด้วยนะครับ ว่าท่านมีเงินเข้าไหมหรือว่ามันมีปัญหาตอนไหน มันมีปัญหาเรื่องไหนนะครับ SMS ด้วยนะครับ ตรวจสอบด้วยนะครับ แล้วทีนี้นะครับในส่วนของการแจ้งเตือนผ่าน SMS นะครับ ตรวจด้วยนะครับว่าสถานะเป็นยังไง แล้วตอนเช้านะครับ ไปตรวจที่เว็บไซต์นะครับ www.เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับ สถานะขึ้นอะไรบ้างนะครับผมค่อนข้างมั่นใจนะครับ ตามที่ได้ไปค้นคว้าข้อมูลมานะครับ สถานะคืนของวันที่ 19 นี้นะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ ท่านเยอะมาก ๆ เลยนะครับ รวมถึงเรื่องของทางกระทรวงการคลังนะครับ เร่งตรวจสอบข้อมูลกันเยอะมาก ๆ เลยนะครับผมไม่แน่นะครับ ถ้าทางที่ทางกระทรวงการคลังแถลงนะครับผมอาจจะเสร็จทันก็ได้นะครับ คือถ้าสมมติว่าเสร็จทันเนี่ยก็คือผู้ที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ สถานะนี้นะครับจะถูกเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ เปลี่ยนไปในทางที่ถูกตัดสิทธิ์ เปลี่ยนไปในทางที่แก้ไข เปลี่ยนไปในทางที่ ได้รับเงินโอนสำเร็จนะครับ เปลี่ยนแบบนี้แน่นอนนะครับ ยังไงฝากเช็คกันด้วยนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของข้อมูลที่อัปเดตมานะครับผมสำหรับผู้ที่ไม่ผ่านสิทธิ์นะครับ สามารถยื่นอุทธรณ์นะครับ ในวันที่ 20 นะครับผมอันนี้ก็คือฝากไว้ด้วยนะครับ ผมเปิดยื่นอุทธรณ์ได้แล้วนะครับผมในส่วนของผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ ตามนโยบายของรัฐนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษา หรือว่าอาชีพที่ไม่ได้รับการพิจารณานะครับ หรือว่าแม้กระทั่งผู้ที่ไม่ได้ตั้งใจ กดยกเลิกแล้ว เหมือนกับประมาณว่าเผลอกดยกเลิก หรือเข้าใจผิดว่าไปกดยกเลิกแล้วลงทะเบียนได้ใหม่ อะไรพวกนี้นะครับ สามารถ ทบทวนสิทธิ์นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ confirm นะครับ แต่ทางการคลังนะครับกำลัง ทำเรื่องของ การทบทวนสิทธิ์ตรงนี้ขึ้นมานะครับกำลังเสนอกันอยู่นะครับ ผมอันนี้คือตามที่ผมได้รับข้อมูลมานะครับ ผมอันนี้ก็เอามาแจ้งข้อมูลข่าวสารนะครับ ผมรอดูครับผมคืนวันที่ 19 นี้นะครับ ผม รอเช็คเช้าวันที่ 20 นะครับ เพราะว่าระบบตอนกลางคืนของวันที่ 19 นะครับ มันจะปิดนะครับ เช็คได้ก็คือเป็นวันที่ 20 ตอนเช้านะครับ หรือว่าบางคนอาจจะเปลี่ยนช่วงประมาณ3ทุ่ม4ทุ่ม5ทุ่มก็เป็นไปได้นะครับ ระบบตรวจสอบเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ขอฝากไว้นะครับผมอันนี้ก็คืออัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับผมจากการคลังนะครับที่อัปเดตในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสถานะของแต่ละท่านนะครับ การเปลี่ยนแปลงสถานะของผู้ที่รอตรวจสอบอยู่ตอนนี้นะครับผมมั่นใจว่าทางการคลังกำลังเร่งตรวจสอบนะครับ น่าจะเสร็จเร็วๆนี้แน่นอนครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะมีคลิปข้อมูลข่าวสารมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ